ก็มาต่อที่หัวข้อถัดไปก็คือ ALU แล้วก็ flag ครับ โดยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัว ALU และ flag เนี่ยมันแตกต่างแล้วก็มีความสำคัญยังไงครับผม โดยตัว ALU เนี่ย ก็ต้องพูดก่อนว่า ALU คือส่วนหนึ่งของ CPU ที่ใช้ในการคำนวณเชิงเลข แล้วก็การเปรียบเทียบเชิงตรรกะครับผม ก็อย่างเช่นการบวก การลบ การคูณ การหาร ซึ่งอยู่ใน arithmetic แล้วก็พวก logic and or not XOR อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ compare แล้วก็รวมถึงการเลื่อนบิตครับ โดยจะเห็นว่านี้คือรูปที่อาจารย์ได้วาดไว้ในห้อง ก็คือจะเห็นได้ว่าตัว ALU เนี่ย ตัวนี้คือ ALU แล้วก็ใน ALU เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีทั้ง compare add sub multiply div and or แล้วก็ not ครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างในตัว ALU ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการคิดทางคณิตศาสตร์ที่อยู่ใน CPU ครับ โดยหน้าที่ของ ALU เนี่ย ก็อย่างเช่นมันอาจจะช่วงการเริ่มทำงานมันก็จะรับค่า register อย่างเช่น R1 R2 มาก่อนครับ แล้วก็ทำการประมวลผลคำสั่ง แล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับไปยังตัว register ครับผม ประมาณนี้ครับ ก็อย่างยกตัวอย่างใน ALU ก็อย่างเช่นการ add ค่า R1 R2 ALU จะทำการเพิ่มค่า R1 แล้วก็ R2 แล้วก็เก็บผลลัพธ์ไว้ยัง R1 ครับผม แล้วก็ตัวอย่างถัดมาก็คือ ALU สามารถใช้ and A แล้วก็ตามด้วย 0FH ALU ก็จะทำการ and ค่า A กับ 0FH แล้วก็เก็บไว้ใน A ประมาณนี้ครับ ส่วน flag แตกต่างจาก ALU ยังไง จะเห็นได้ว่า flag ก็ต่ออยู่กับ ALU อยู่ทางด้านนี้ flag เนี่ยเป็นบิตพิเศษในตัว register สถานะ ที่ถูกตั้งค่าโดยอัตโนมัติหลังจากที่ ALU ทำงานเสร็จครับ ก็คือตัว ALU กับตัว flag เนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กันอยู่ครับ ก็บิตที่เราพบได้บ่อยในตัว flag เนี่ย ก็จะเป็นพวก zero flag carry flag auxiliary flag overflow flag แล้วก็ sign flag ครับ โดยแต่ละอันก็มีความสำคัญแตกต่างกันไป ก็อย่างเช่นตัว zero flag เนี่ย จะมีค่าเป็น 1 เมื่อผลลัพธ์ออกมาเป็น 0 ตัว carry จะเป็น 1 ไม่มีการผกผันเลขเกิน auxiliary carry ก็ใช้ใน BCD เป็นบวกระดับ nibble ส่วน overflow flag ก็ถ้าจะเป็น 1 เมื่อมีการ overflow จาก sign operation เอ้ย sign operation ครับผม แล้วก็ sign flag จะแสดงสัญลักษณ์เป็นบวกและลบของผลลัพธ์ ก็ยกตัวอย่างเช่น sub ab ก็คือการเอาค่า b ค่า a ลบออกด้วยค่า b แต่ถ้าค่าจะเห็นได้ว่าถ้าค่า b มากกว่าค่า a เนี่ย จะทำให้ carry flag เนี่ยมีค่าเป็น 1 เพราะว่ามีการผกผันเลขเกินครับผม แล้วก็ยกตัวอย่างตัวถัดไปก็คือ increment R1 R1 จะถ้าสมมติ R1 มีข้อมูลใน register เป็น FFH แล้วมันโดน increment ไป 1 ค่าทำให้ FF กลายเป็น 00 จะทำให้ตัว flag Z เนี่ยครับ หรือ zero flag เนี่ยจะเป็น 1 เนื่องจากว่าค่าใน register เนี่ยเป็น 0 สรุปได้ว่าตัว ALU เนี่ย คือหัวใจหลักในการประมวลคำสั่งตรรกะ แล้วก็คำนวณใน CPU ครับผม ส่วนคำสั่ง flag ก็คือจะเป็นธงบอกสถานะหลังจากการคำนวณ